จ่านเซียนบทที่สาม ศูนย์ศูนย์สามใครก็ตามที่ไม่กล้าตัดหัว ผู้คนยังคงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทักษะใหม่ของเพชฌฆาต ในขณะที่หยางเฉินรู้สึกได้ถึงกระแสความอบอุ่นภายในร่างกายของเขา วิธีการของมารเฒ่าอีนั้นถูกต้องจริงๆ อย่างน้อยจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหา เขาแค่ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เมื่อกลับมาที่ลานเล็กๆของเขาหยางเฉินหยิบหินห้าสีออกมาจากใต้โม่หิน แม้ว่าผู้คนจะเห็นมันพวกเขาก็ไม่รู้แน่ชัดว่ามันคืออะไร มีเพียงหยางเฉินเท่านั้นที่รู้ว่าหินห้าสีนี้เป็นสิ่งที่ใช้ในนิกายอมตะในชีวิตเก่าของเขาเพื่อทดสอบรากเหง้าทางจิตวิญญาณหลังคลอดของศิษย์ รากทางวิญญาณที่มีมาแต่กำเนิดถูกกำหนดมาตั้งแต่แรกเกิด มีเพียงรากทางวิญญาณหลังคลอดเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถือไว้ข้างใดข้างหนึ่งหินทั้งห้าสีแทบไม่เปลี่ยนเลยแต่เมื่อมองอย่างระมัดระวังมีร่องรอยของแสงสีแดงจางๆแทบมองไม่เห็นนอกจากนี้ยังหมายความว่ารากจิตวิญญาณหลังคลอดของเขาได้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดเขาฆ่าคนเพียงคนเดียวมันเล็กน้อยเกินไปที่จะเปลี่ยนรากจิตวิญญาณของเขาอย่างแท้จริง อย่างน้อยก็พิสูจน์ได้ว่าวิธีนี้ใช้ได้ผล ด้วยประสบการณ์การบ่มเพาะเป็นเวลาหมื่นปีของหยางเฉิน เขายังคงไม่พบอาการบาดเจ็บใดๆเมื่อใช้วิธีการนี้และไม่พบอันตรายใดๆที่ซ่อนอยู่กล่าวอีกนัยหนึ่งในขณะนี้ไม่มีปัญหาใดๆกับการใช้วิธีนี้สิ่งมหัศจรรย์ที่สุดคือหนึ่งวิธีการนี้ไม่ได้เพิ่มพลังวิญญาณหรือเวทมนต์ของเขา และสองไม่ได้หล่อหลอมแก่นแท้ของจิตวิญญาณของเขา แม้ว่าเขาจะฝึกฝนมันเขาก็ยังเป็นคนธรรมดาและจะไม่ละเมิดข้อห้ามของศาลสวรรค์ เขายังคงมีโอกาสที่จะเข้าสู่เวทีประหารอมตะ เริ่มครึ่งปีต่อมาโจรผุดขึ้นทั่วประเทศเหมือนวัชพืชและถูกจับมากขึ้น ภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ ศาลได้ออกคำสั่งที่เข้มงวดโจรทั้งหมดที่ถูกจับกุมจะถูกประหารชีวิต ภายใต้พระราชกฤษฎีกาที่รุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อน โจรจำนวนมากถูกจับกุมเกือบทุกวันทั่วประเทศ ในตอนแรกมีไม่กี่คนหลังจากนั้นกลายเป็นมากกว่าสิบหรือยี่สิบ และภายในเวลาไม่กี่วันพวกเขาถูกจับโดยคนวัยสี่สิบและห้าสิบ ในเมืองเคาน์ตี้นอกจากเพชฌฆาตชราที่คาดว่าป่วยแล้ว หัวหน้าคนเดียวคือหยางเฉินซึ่งมีหน้าที่ตัดหัวหลายสิบหัวในแต่ละวัน ในตอนแรกผู้คนยังคงตื่นเต้นไปที่ลานประหารเพื่อดู แต่หลังจากได้ดูแล้วไม่มีใครอยู่ในอารมณ์สำหรับความบันเทิงเช่นนี้อีกต่อไป สำหรับหนี้ทุกอย่างย่อมมีลูกหนี้ ฉันไม่มีความแค้นกับทุกคนที่ผ่านมา ฉันไม่มีความเกลียดชังเมื่อเร็วๆนี้นี่คือหน้าที่ของฉันทำตามคำสั่งโปรดยกโทษให้ฉันด้วย ก่อนที่เขาจะพูดประโยคแต่ละครั้งหยางเชนจะพูดคำเหล่านี้พูดให้ชัดว่าตนไม่ควรได้รับผลกรรม เมื่อพูดมาหลายวันหยางเฉินก็คุ้นเคยกับมันเป็นพิเศษ ทันใดนั้นหยางเฉินเหวี่ยงใบมีดและฟันหัวขาด เลือดพุ่งออกจากคอที่ไร้หัวแต่หยางเฉินไม่สกปรกแม้แต่หยดเดียว นี่เป็นผลจากการฝึกฝนอย่างพิถีพิถันของเขา การตัดหัวมากกว่าร้อยหัวทำให้เขามั่นใจในทักษะของเขาที่จะไม่โดนเลือดแม้แต่หยดเดียวหลังจากตัดหัว หยางเฉินสูดลมหายใจเข้าลึกๆสูดลมหายใจแห่งชีวิตที่ดูเหมือนจะบรรจุอยู่ในซากศพเข้าสู่ร่างกายของเขาเอง หลังจากหมุนเวียนวิธีการมากกว่าร้อยครั้งแล้ว เขาก็หมุนเวียนทันทีอีกครั้งเก็บพลังที่ไว้ในแขนขาทั้งสี่และกระดูกร้อยชิ้นอย่างรวดเร็ว หล่อเลี้ยงร่างกายของเขาเปลี่ยนรากจิตวิญญาณของเขา มือของเขาไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย หยางเฉินเดินไปตามเส้นอย่างชำนาญราวกับน้ำไหล เดินไปด้านหน้านักโทษคนที่สองตัดหัวหายใจเข้าไหลเวียนตามด้วยคนที่สามที่สี่ ในวันนั้นมีโจรสี่สิบห้าคนที่จะต้องถูกตัดหัว และหลังจากที่หยางเฉินตัดหัวคนสุดท้าย ร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยพลัง เมื่อสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายอย่างระมัดระวัง หยางเฉินยังคงส่ายหัวเบาๆแก่นแท้ชีวิตของคนโลกีไม่ว่าจะถูกดูดกลืนไปมากเพียงใด ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์มากนัก จะไม่มีผลลัพธ์ที่ชัดเจนเว้นแต่เขาจะฆ่าคนเป็นหมื่นหรือเป็นแสน เพียงแต่ว่าสิ่งที่หยางเฉินคิดว่าไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงในสายตาของคนอื่นๆนั้นเป็นเรื่องที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง บางทีอาจเป็นเพราะวิธีการนั้นแต่ทุกครั้งที่เขาฆ่าคนหยางเฉินจะถูกห่อหุ้มด้วยออร่าสีเลือดที่หนาแน่นซึ่งไม่กระจายออกไปเป็นเวลานานหลังจากนั้น ร่างกายของเขารู้สึกราวกับว่าเขาได้ปีนขึ้นมาจากทะเลเลือด พลังชี่ที่ชั่วร้ายล้นออกมาทุกทิศทาง นับประสาอะไรกับคนธรรมดาแม้แต่ทหารที่ประจำการอยู่ที่ลานประหารก็ยังหันศีรษะเมื่อเห็นหยางเฉินโดยหลบสายตาของเขา เมื่อเดินไปตามถนนในเมืองชาวบ้านไม่กล้าแม้แต่จะเหลือบมองเขา เพราะกลัวว่าจะละสายตาไปไม่ได้ หยางเฉินเพียงแค่ต้องปรากฏตัวเพื่อให้ถนนว่างเปล่า สิ่งนี้ยังช่วยให้หยางเชนรอดพ้นจากปัญหาไปได้มากอย่างน้อยก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาสร้างปัญหา ไม่ว่าพวกเขาจะเกลียดหยางเฉินมากแค่ไหน ต่อหน้าเขาพวกเขาไม่กล้าพูดคำที่ไม่เหมาะสมแม้แต่น้อย พักเช้าพักเที่ยงฝึกตอนบ่ายวันปกติต่อเนื่องกันเป็นเดือนหยางเฉินได้ซึมซับแก่นแท้ชีวิตของนักโทษจำนวนมาก แม้ว่ามันจะไม่เพียงพอสำหรับเขาที่จะไปถึงเป้าหมายที่เขาหวังไว้ แต่เพียงแค่พลังที่ที่กระหายเลือดในร่างกายของเขาก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ศิลปะการต่อสู้ของเขาก้าวไปสู่ระดับต่อไป ในวันนี้เมื่อหยางเฉินเสร็จจากลานประหารและระหว่างทางกลับบ้าน เขาเห็นท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆสีแดง วันนี้แปลกมากเมฆยามอาทิตย์อัสดงเพิ่งปรากฏขึ้นตอนเที่ยงวัน และปกคลุมทั่วท้องฟ้าสีแดงราวกับเลือด เมื่อเห็นฉากนี้ใบหน้าของหยางเชนก็เผยรอยยิ้มในที่สุดช่วงเวลาที่เขารอคอยมานานคือวันนี้ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเลือดนี่คือวันที่เขาได้เรียนรู้หลังจากขึ้นสู่โลกอมตะในชาติที่แล้ว วันที่ศาลสวรรค์เปลี่ยนแปลง หลังจากกินข้าวเย็นแล้วหยางเฉินก็เข้านอนเร็วน่าแปลกที่คืนนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามต่างก็หลับกันแต่หัวค่ำแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่บนเตียง พวกเขาก็ยังคงถูกจู่โจมด้วยความเหนื่อยล้าและหาที่หลับนอนในทันที หยางเฉินคุณเป็นเพชฌฆาต ในความฝันหยางเฉินได้ยินเสียงตะโกนของผู้พิพากษา ใช่ท่านลอร์ด เมื่อได้ยินเสียงนี้หยางเฉินรีบลุกขึ้นจากเตียงของเขา ต่อไปทางความว่างเปล่าตอนนี้หยางเชนค้นพบว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องของเขาอีกต่อไป ตราบใดที่พวกเขายังเป็นนักโทษคุณกล้าตัดหัวไหม ตัดหัวได้ไหม เสียงนั้นถามอีก ตราบใดที่พวกเขายังเป็นนักโทษฉันกล้าตัดหัวและตัดหัวได้ หยางเฉินตอบโดยปราศจากความเย่อหยิ่งแม้แต่น้อย ปฏิบัติตามฉัน เจ้าของเสียงที่สง่างามไม่ได้เปิดเผยตัว เขาเพียงเอื้อมมือไปทางเดียวเท่านั้น ที่ลานประหารตัดหัวนักโทษ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความดุดันของลอร์ด โดยพื้นฐานแล้วทำให้ผู้คนไม่มีความคิดต่อต้าน ใช่ท่านลอร์ด หยางเฉินไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาเพียงตอบและเดินไปตามทางที่จู่ๆก็ปรากฏต่อหน้าเขาเพียงก้าวย่างก้าวใหญ่ขึ้นเท่านั้น ในไม่ช้าเขาก็เห็นลานประหารที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คน ในบางจุดที่ไม่ทราบหยางเฉินได้เปลี่ยนเป็นชุดเพชฌฆาตที่เขาสวมในสนามประหารแล้ว ทหารที่มีรูปร่างหน้าตาไม่ชัดเจน กำดาบเพชฌฆาตไว้ในมือทั้งสองข้าง ถือมันไว้ข้างหน้าหยางเฉินหยางเฉินเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมายกใบมีดขึ้นอย่างสบายๆและใช้นิ้วลากไปตามขอบก่อนตัดหัวอย่างน้อยเขาต้องแน่ใจว่าใบมีดคม น้องชายข้าขอยืมโอกาสนี้พูด เพียงทดสอบความคมของใบมีดเข็มขัดของหยางเฉินก็ถูกดึงเบาๆโดยใครบางคนตามด้วยเสียงกระดิกหาง หยางเฉินหันศีรษะของเขาพบกับคนอ้วนที่แข็งแรงและมั่งคั่ง สวมชุดผ้าไหมเนื้อดีมือข้างหนึ่งดึงเข็มขัดอย่างนุ่มนวล อีกมือหนึ่งค่อยๆยื่นไปหาหยางเฉินอย่างเงียบๆถือแท่งทองคำอย่างน้อยสิบตำลึง น้องชายคุณช่วยอะไรฉันหน่อยไม่ได้เหรอ ใบหน้าของคนอ้วนมีรอยยิ้มที่สนิทสนม เอื้อมมือกดแท่งทองนั้นลงในเข็มขัดของหยางเฉิน ฉันติดสินบนคนอื่นไปแล้วตราบใดที่น้องชายคนเล็กปล่อยลูกชายของฉันไปที่ลานประหาร กรีดเพียงบาดแผลตื้นๆเมื่อตัดหัวไม่ปลิดชีวิตและซ่อนไม่ให้เจ้าหน้าที่ควบคุม คนอื่นจะไม่สังเกตเห็นอย่างแน่นอน หลังจากนั้นฉันจะขอบคุณมาก ฉันเป็นเพียงเพชฌฆาตมีหน้าที่ดำเนินการตามคำพิพากษา ฉันไม่เข้าใจสิ่งอื่นเลย หยางเฉินเพียงแค่ผลักมืออ้วนๆนั้นออกจากนั้นหันหลังและเดินไปยังลานประหาร สารเลวปฏิเสธการดื่มอวยพรเพียงเพื่อถูกบังคับให้ดื่ม ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ศาลระดับสูง หากคุณไม่เห็นคุณค่าของความเมตตา คุณจะไม่สามารถรับผลที่ตามมาได้ เมื่อคนอ้วนเห็นการปฏิเสธของหยางเฉิน สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีตะโกนอย่างดุเดือดไปที่หลังของหยางเฉิน คุณอาจเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของศาล แต่นั่นเกี่ยวข้องกับหัวหน้าเช่นฉันอย่างไร หยางเฉินเย้ยหยันและปีนขึ้นไปบนเวทีโดยตรง ถือดาบเพชฌฆาตสีแดงเลือดนกไว้แนบอก ยืนอย่างเงียบๆรอให้คำสั่งเริ่มต้น ครั้งนี้ไม่ใช่แค่หยางเฉินที่ดำเนินการประหารเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีเพชฌฆาตแถวยาวที่ถือดาบสีแดงโลหิต หยางเฉินไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนว่ามีกี่ตัว ฉากนี้น่าตกใจจริงใจจริงลานประหารแบบไหนที่จะตัดหัวจำนวนมากได้ ดงดงดงตีกลองสามทีพระอาทิตย์ดูเหมือนจะถึงจุดสุดยอดแล้ว หยางเฉินเพียงได้ยินคำสั่ง ตัดหัว ทันทีหลังจากนั้นแผ่นป้ายโทษประหารก็ถูกโยนออกไป สำหรับทุกหนี้มีลูกหนี้คุณและฉันไม่มีอดีตความแค้นหรือความเกลียดชังเมื่อเร็วๆนี้นี่คือหน้าที่ของฉันดำเนินการตามคำสั่งได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย หยางเฉินพูดวลีที่ใช้ตามธรรมเนียมของเขา จากนั้นไม่นานหลังจากคว้าแผ่นประหารที่ติดอยู่ในเสื้อผ้าของนักโทษ โยนทิ้งไปข้างๆพร้อมกับตะโกนเสียงดังใบมีดของเพชฌฆาตก็ลอยขึ้นสูงและล้มลงอย่างรวดเร็ว หัวข้างหนึ่งกลิ้งออกไปทันทีและร่างที่ไร้หัวก็ค่อยๆล้มลงเลือดไหลทะลักออกมา เมื่อเสร็จสิ้นทั้งหมดนี้หยางเฉินไม่ได้ดูดซับแก่นแท้แห่งชีวิตเหมือนปกติ แต่ถือใบมีดอย่างเงียบๆเพื่อรอคำสั่ง ผู้ประหารชีวิต หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คน ตัดศีรษะ สามพันแปดร้อยสี่สิบสาม คน ในความว่างเปล่าดูเหมือนเสียงจะคำนวณสถิติและจัดทำรายงาน ทันใดนั้นพายุก็โหมกระหน่ำขึ้นในไม่ช้าฝุ่นก็ฟุ้งกระจายไปหมดหยางเฉินยังคงอยู่ในลานประหารแต่นักโทษที่เพิ่งถูกตัดศีรษะกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย สิ่งเดียวในที่โล่งกว้างเบื้องหน้าเขาคือความงามที่ละเอียดอ่อนและมีเสน่ห์ คุกเข่าคลุกฝุ่นฉายแววหยกขาวสมบูรณ์แบบเหนือกว่าความงามของดอกไม้ใบหน้าตัดกับเมฆสีแดงงดงามร้อยแปดสง่างามไร้ขีดจำกัด หญิงงามคุกเข่าในที่โล่งแต่ผู้ประหารหลายสิบคนเช่นหยางเฉินยืนอยู่รอบๆดูเหมือนว่าทุกคนกำลังรอการตัดสินประหารชีวิต ตัดหัว ตะโกนอีกครั้งและแผ่นป้ายโทษประหารก็หล่นลงตรงหน้าเพชฌฆาต เพชฌฆาตคนนั้นก้าวไปข้างหน้าทันที แต่ในขณะที่เขากำลังจะเหวี่ยงดาบ ความงามก็พูดขึ้น ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ได้โปรดสงสารท่านนายพลด้วย เพชฌฆาตคนนั้นเห็นความงามของเธอแล้วก็สมเพช ยิ่งเพิ่มความหวานเรียกเขาว่านายพล ทำให้กระดูกของเพชฌฆาตคนนี้อ่อนลงและเส้นเอ็นอ่อนลง ปากและตาเบิกกว้างแต่ขยับไม่ได้ ผู้บังคับบัญชาโกรธจัดตะโกนใส่เพชฌฆาตอีกคนหนึ่งว่า แกตัดหัว แผ่นป้ายโทษประหารดูเหมือนจะมีดวงตาที่โต บินผ่านหน้าเพชฌฆาตอีกคนเพชฌฆาตผู้นี้ก้าวไปข้างหน้าและถูกดึงดูดโดยความงามไม่แพ้กัน หลงไหลในทันทีและไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ เพชฌฆาตหลายสิบคนต่อไปนี้เหมือนกันทั้งหมด เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลไม่สามารถระงับความโกรธในน้ำเสียงของเขาได้ และในที่สุดจานอาหารก็ปรากฏต่อหน้าหยางเฉิน ความโกรธของเจ้าหน้าที่ชัดเจนอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในการตะโกนของเขา คุณตัดหัว หยางเฉินก้าวไปข้างหน้ายืนถัดจากสาวงามเมื่อสาวงามเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็นเสน่ห์อันร้ายกาจของเธอ เสียงที่ไพเราะของเธอ ท่านนายพลฉันถูกกล่าวหาอย่างไม่ยุติธรรม เพียงแค่เรียกเบาๆเพียงครั้งเดียวแต่มันเผยให้เห็นถึงเสน่ห์ที่ทำให้กระดูกอ่อนลงแล้ว แม้แต่เหล็กที่ผ่านการกลั่นร้อยครั้งก็ยังอ่อนพอที่จะหมุนรอบนิ้วของคุณ แต่น่าเสียดายที่หยางเฉินดูเหมือนจะมีหัวใจที่แข็งกระด้าง เขามองดูความงามที่ละเอียดอ่อนนั้นราวกับว่าเขาไม่เห็นเธอ เขาได้แต่ตะโกนว่า นี่ทุกอย่างย่อมมีลูกหนี้คุณและฉันไม่มีความแค้นในอดีตไม่มีความเกลียดชังกันเมื่อเร็วๆนี้เป็นหน้าที่ของฉันดำเนินการตามคำสั่งโปรดยกโทษให้ฉัน จบคำพูดไม่ว่าเสียงคร่ำครวญของสาวงามจะสะเทือนใจเพียงใด ใบมีดเล่มใหญ่ก็เชิดขึ้นสูงฟันเพียงครั้งเดียวเสียงอ้อนวอนของสาวงามก็หยุดลง หัวที่สวยงามของเธอปลิวไปไกลไม่ต่างอะไรกับนักโทษทั่วไปที่ถูกตัดสินประหารชีวิต ดี หยางเฉินเหวี่ยงดาบลงและได้ยินเสียงโห่ร้องอยู่ข้างหู หยางเฉินไม่แม้แต่จะเหลือบมองไปด้านข้าง แต่มีรอยยิ้มเย็นชาในใจของเขา สามพันแปดร้อยสี่สิบสาม คนถูกตัดศีรษะเพียง หนึ่งร้อยสิบห้า คน เสียงยังคงรายงานสถิติเป็นโมฆะ หยางเฉินตรงนี้ มีคนตะโกนเรียกข้างหลังเขาและหยางเฉินก็เดินตามไปโดยไม่ได้คิดซ้ำสอง เพชฌฆาตคนอื่นๆที่ไม่สามารถตัดศีรษะหญิงสาวสวยได้ยังคงยืนอยู่ที่นั่นอย่างโง่เขลาราวกับไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่นานก็ถึงลานประหารอีกแห่งแต่ที่นี่หยางเฉินเป็นผู้ประหารคนเดียว และนักโทษเป็นชายวัยกลางคนที่มีผมกระเซิงสวมชุดคลุมมังกร น่าแปลกที่เขาไม่มีพันธนาการใดๆและไม่มีจ่าสิบเอกเข้าร่วมด้วย ยืนอยู่กับที่ด้วยศักดิ์ศรีมากกว่าความโกรธ เขามองอย่างเย็นชาไปที่หยางเชนที่กำลังใกล้เข้ามา ทหารที่นำทางเขาได้หายตัวไปที่ไหนสักแห่งแล้ว และมีเพียงหยางเฉินเท่านั้นที่เผชิญหน้ากับชายวัยกลางคนผู้นี้ด้วยตัวเขาเอง แต่หยางเฉินไม่ได้พูดอะไรเพียงยืนอยู่กับที่อย่างเงียบๆหยางเฉินตัดหัว เสียงของเจ้าหน้าที่ควบคุมดังก้องอีกครั้ง และแผ่นป้ายโทษประหารก็หล่นลงตรงหน้าหยางเฉิน หยางเฉินยกดาบเพชฌฆาตขึ้นและก้าวไปข้างหน้าโดยไม่พูดอะไรเป็นครั้งที่สอง เมื่อชายวัยกลางคนเห็นสถานการณ์ ดวงตาของเขาเบิกกว้างสีหน้าของเขาแสดงออร่าของผู้ปกครอง ตะโกนใส่หยางเฉิน ข้าคือโอรสผู้ปกครองแห่งสวรรค์ ราชาแห่งเมื่อวานและพรุ่งนี้เจ้ากล้าหยาบคายหรือ เสียงนี้เหมือนเสียงกระทบของโลหะ เช่นทองและหยกซึ่งทำให้หูหนวกคนขี้ขลาดอาจเดินโซเซและคุกเข่าโดยไม่รู้ตัวเมื่อถูกตะโกนใส่ด้วยเสียงนี้ บูมหยางเฉินไม่สนใจเดินขึ้นเตะวิญญาณของอมตะสีทองขั้นต้นผู้ยิ่งใหญ่จะห่วงใยจักรพรรดิมนุษย์ตัวเล็กๆได้อย่างไร เตะชายวัยกลางคนลงกับพื้นด้วยเท้าข้างเดียว เหยียบเขาอย่างมั่นคงเขาเหวี่ยงดาบเพชฌฆาตสีเลือด อ่านบทล่าสุดที่วุเกียเวิลด์ไซต์เท่านั้น นี่ทุกก้อนย่อมมีลูกหนี้คุณและฉันไม่มีความบาดหมางกันมาก่อน หรือความเกลียดชังกันเมื่อเร็วๆนี้นี่คือหน้าที่ของฉันดำเนินการตามคำสั่งได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย คำพูดติดปากของเขาใบมีดขนาดใหญ่ของหยางเชนฟันลงและหัวของเพื่อนที่เรียกตัวเองว่าจักรพรรดิกลิ้งออกไป ดิ้งด้วยเสียงที่เปราะบางจี้หยกสีขาวขนาดเล็กถูกเปิดเผยภายใต้ศพของจักรพรรดิหยกมีความสมบูรณ์และเรียบเนียน และใครๆก็สามารถบอกได้ว่าเป็นของที่มีคุณภาพเมื่อมองดู หยางเฉินมองไปรอบๆตัวเขาไม่มีใครอยู่ที่นั่นเขาหัวเราะเยือกเย็นในใจเขาเอื้อมมือไปคว้าจี้เหน็บไว้ที่เข็มขัดของเขาเขายืนเงียบๆรอคำสั่งต่อไป คนสองคนถูกตัดศีรษะคนหนึ่งไม่มองไปด้านข้างคนหนึ่งเอาจี้หยกไปหยางเฉินไม่ได้ยินเสียงในความว่างเปล่าที่เล่าถึงสถิติสุดท้าย ดีหยางเฉินเวทีประหารชีวิตอมตะของศาลสวรรค์ต้องการเพชฌฆาตอย่างคุณ คุณเต็มใจไหม ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ดูแลที่ไม่เคยเห็นหน้ามายืนอยู่ต่อหน้าหยางเฉิน ขอความกรุณาถือแหวนสีขาวไว้ในมือค่อยๆยื่นให้